ปิดปิดพี่นางว่าจะเพิ่งปิดผ่าอาก่อน
<laughs>
มางต้อง
มาเด้อกินหมูกระทะ ก็ได้ หมูกระทะระดับ family หนึ่งสองสาม ชุดเล็ก ชุดเล็กหรือชุดใหญ่ เอาเส้นใส่แล้วดิ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องสาวนะคะ น้องสาวอยู่ที่บ้านนอกเขาก็มาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะมานอนนำสองคืน เลี้ยงหมูกระทะแหละคืนแรก <laughs> นางก็มีของมาฝากเพียบเหมือนเดิมค่ะ เนาะมีทั้งมันมีทั้งถั่วดิน มีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เอามาฝากมาย้ำใดเอามาฝากย้ำนั้นจ้ะ ทีนี้นะเราก็จะทานทานว่าซั่น <laughs> กินอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมากินอาหารเช้าน้องมานอนนำสองคน ก็เลย เนี่ยกินตำแตง กิน น้ำพริกแมงดานะคะ ตำแตงก็เป็นตาแซ่บขนาด นะคะ ตำแตงใส่ปลาร้านัวๆแล้วก็ มีแคบหมูมีผักสด มีลาบปลาตองเนาะลาบปลาดุกใส่ลาบปลาตอง มีผักลวกเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้วที่บ้านเนาะค่ะเนาะเราก็สิไป เดินทางนะคะ ไอ้ เดินทางโดยรถซาเล้งของน้องเนาะน้องสาวเนี่ย นางเป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะ รถของนางก็สิเป็นรถพ่วง <laughs> นางก็เลยพาไปเยี่ยมพี่ชายอีก อันบ้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านหนึ่ง
รถกำลังผ่านทุ่งนา
ค่ะรถผ่านทุ่งนาแล้วก็ผ่าน ห้วยสงครามเนาะ แม่น้ำสงครามเด้อค่ะเด้อเพิ่นมีสะพาน ข้ามไป นี่แหละบ้านท่าช้างเนาะ สิไปเยี่ยมอ้ายอ้ายบ่สำบายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นั่งรถซาเล้งไปสามคนพี่น้องนะคะ
โอ้ย
สนุกดี
แม่น้ำสงครามมันน้ำแห้ง เดี๋ยวฝนตกลงมามันก็เต็มตลิ่งน้ำท่วมด้วยนะคะ นี่สะพานยาวยาว ข้ามแม่น้ำสงครามนะคะ คุณ ชีวิตเมียฝรั่งวันนี้ชิวๆนะคะ นั่งรถซาเล้ง ไปกับ family ไปเยี่ยมพี่น้อง แต่ว่าว่าอยากขี่รถยนต์เนี่ยมันอยากเปลี่ยนบรรยากาศ เอาตอนนี้มาถึงทางวิบากแล้วเด้อกับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยทางแยกไปบ้านท่าช้างนะคะ บ้านหลังใหญ่ๆนี้คนรวยกันหลายหลายเนาะ
แบบเนี้ย
อืม เขาปลูกสวนยางกันนะคะ ประชาชนแถวนี้ แต่ว่า ถ่ายเบิ่งบรรยากาศหนทางก็สิจากเปลี่ยนจากลาดยางมาสู่ลูกรังนะคะ โอ้ยเข้ามาในเขตป่ายางแล้วนะคะเนี่ย อากาศก็มืดครึ้มเป็นใจขนาดเพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ รถซาเล้งก็ดำเนินการขับไปเรื่อยๆ ใกล้สิฮอดแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เออ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกต่อไปนะคะ เรื่อยๆ บาทนี่เข้าเขตบ้านท่าช้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
ท่าช้างก็แค่ปากซอย
โทษอ่ะกี่กิโลเอา ฮะ
ประมาณ ประมาณยี่สิบนี่แหละ
เออ ประมาณยี่สิบบ่
เพราะว่าจาก
ค่ะ เดินทางผ่านทุ่งนาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดีดี มัน ครึ้มอยู่เนาะ มันครึ้มอยู่เพราะว่า มื้อนี้อากาศครึ้มแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ร้อนปานใด ก็เลยพากัน enjoy ค่ะ ไปถามหาบ้านอ้ายค่ะ อยู่หมู่บ้านนี่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้มานานเนาะ เราก็หลง เราก็ถามมาเรื่อยๆนะคะ จนฮอดประตูบ้าน <laughs> หลังหนึ่ง เดี๋ยวสิพาจอดนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไป จอดถาม
ไปอีก
นี่สแตนเลส
รั้วสแตนเลสเลยเหรอ โอ้หลังนี้เหรอ ป้าคือมีอ้ายรวยแล้วบัดนี้เนาะบ้านหลังบักใหญ่หนึ่งป้าด
บ้านอ้ายรวย หลังมึงยื้อ
เออ ป้าดเฮ็ดหัวอย่างดีพุ่นเด้
ยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่นายวรพิษทองชุ่ม
นายเอาซื้อวรพิษอีหลีเด้เนาะหั่นเนาะ
อันนี้นายวรพิษทองชุ่ม
ทองซุ่มเนาะสิ โอ้ยเดี๋ยว
บ้านเลขที่สิบเจ็ดเอ้าเลขออกของยานี่ตัวนี้สิบเจ็ดน่ะ
กูลงมาถ่ายเอาโมเมนต์ เอาไอ้แหลมสึกเลขว่าซั่น โอ้ยผีมาฮอดแล้วเด้อจ้า จะเป็นบ้านหลังใหญ่เนาะบ้านเสียแหละ เอา <laughs> นายวรพิษทองชุมว่าซั่น
นี่เอา
มาถึงแล้วค่ะ
ซิมเบิ่งดูมันแซ่บบ่
มาถึงแล้วบ้านท่าสร้าง
เอาก๋วยจั๊บก็สิเอาใส่ถ้วยนี่นั่งรอใส่ถ้วย
มาเยี่ยมอ้ายค่ะ
ค่ะ หลังจากเสวนาปราศรัยกับอ้ายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะถ่ายคลิปค่ะ ค่ะ บริเวณ บริเวณเนาะ <laughs> บริเวณบ้านพี่ชายนะคะ เพิ่นก็ปลูก เพิ่นก็มีต้นผักกระโดน ผักกระโดนนั่นแหละที่เห็นเมื่อกี้นี่นะคะ ต้นผักกระโดนมียอด เอาไว้ถ้ากินกับลาบกับป่น มีผักชะอมด้วยนะคะ เราก็เก็บ เฮาก็เก็บนะคะ นะคนคุยกับอ้ายก็คุยไป แต่ว่าตัวดิฉันนี่ก็ถ่ายคลิปรอบบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องเห็นฮอตต้นผักติ้วนะคะ ต้นผักติ้วต้นใหญ่ๆนะคะ แล้วเพิ่นก็ปลูกต้นหมากยมเนาะ ปลูกต้นมะเขือ ปลูกสะระแหน่ผักสวนครัวค่ะ มีเบิดซุอย่างหั่นละ อันนี้อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ อยู่หลังบ้านก็มีอีกเพียบค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะบ้านอ้ายเด้อค่ะเด้อสะระแหน่เพิ่นงามๆเรียกว่าทำอาหารไม่ต้องไปซื้อผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเพิ่นมีลูกสาวอ้ายมีลูกสาวสองคน สามคนพอละไหม เขาก็เลยมาสร้างบ้านให้เพิ่นในบั้นปลายชีวิตของอ้ายเนาะแต่ว่าช่วงนี้พี่ชายหนูเนี่ยก็พี่ชายหนูฉันพี่ชายแย่วกับบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้พากันมาเยี่ยมถึกจังหวะ เพราะว่ากลับมาอยู่เมืองไทยนี่แหละ ก็เลยได้มาเยี่ยมอ้าย ค่ะเดี๋ยวจะพามาดูดอกคุณนายตื่นสาย เอางามอยู่ค่ะว่าสิเอามาปลูกก็ลืมคาแต่เก็บนั่นเก็บนี่ เก็บผัก <laughs> เก็บฮอดต้นยะนางเอามาปลูกเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะเลาะมาทางนี้ก็เป็นต้นดอกต้นดอกพุดใหญ่ ไว้บูชาพระนะคะ เนี่ยต้นดอกไม้ต้นหงอนไก่นี่แหละเหลียวเบิ่งทรง แต่เนี่ยต้นยะนางนี่นะคะ เอาต้นน้อยมันมาปลูกแล้วค่ะว่าฮู้ว่าสิติดหรือเปล่า ใบยะนางนี่เนาะเป็นสมุนไพร สมุนไพรชั้นดีนะคะ ที่ให้ความเย็นแก่ร่างกายเนาะ เอามาปลูกแล้วค่ะ <laughs> ย่างเลาะมาเบิ่งสวนบักพริกแล้ว ทั้งหลังบ้านบ่ค่อยมีหน่วยหลายค่ะ แต่ว่า มันก็มีพอได้เก็บแล้วเนาะ นี่เลาะมาสิไปเก็บผักติ้วนะคะ จะไปเก็บผักติ้วอยู่หลังบ้านเนาะ ย่างมาทางหลังบ้านพี่มีต้นหมากนาว ต้น อะไรต้นใบผักติ้วอยู่ทางนี้อยู่ทางหลังนี่ค่ะเพิ่นบอกต้นใหญ่ๆก็กำลังจะเดินมาเก็บกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักติ้วจัดการเก็บเลยค่ะ เก็บเก็บเก็บ <laughs> มีแต่ยอดงามๆน้องสาวเป็นคนเก็บ ยายแอลเป็นคนถ่ายคลิปนะคะ พู้นน่ะ เก็บอย่างเร็ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บผักติ้วเฮาก็สิเก็บผักติ้วแล้วเดี๋ยวเฮาสิออกไปกินไอศครีมหน้าบ้านได้ยินเสียงไอติมมาค่ะ
แล้วอยู่บ่
ไอศครีมโบราณข่อยเอารสทุเรียนนี่แหละมา
ทุเรียนยายอำ
ทุเรียนยายอำ
เออได้ครับ เดี๋ยวเอาตัดอีกก็ได้ครับหลาย
ยาย
หืมอันละเท่าไหร่คะนี่
มีตั้งหลายรส
อัน
จักบาทจ้ะ
สิบบาทครับ
สิบบาท
สิบบาทนะคะ
ผม
เป็นเป็นกี่บาท
อ้าว
เอามะพร้าวเอามาใส่กันสองอันดิสองอันเลยก็ได้เอออันนี้กะทินี่อันนึง ของพี่นาของพี่นา เพีย อาจจะที่โบราณ
เปิดเพลงฟังเนี่ยนะ
ไอติมไอติม
ของเจ้าบ่นี่ข่อยนึกว่าโอ้ยข่อยนึกว่ามันรถไถน้ำเพิ่นเปิด
อืม
บ่แล้ว
แซ่บ
ส่วนตัวก่อนเนาะ
ไปได้อป้าอำเด้อ
กลิ่นทุเรียนนะคะหอมชื่นใจ
เบิ่งก่อนคือแต่หันได้อยู่อันนี้ก็สิมาลมอยู่ดอกอยู่ฮอดมื้อนั้นบ่ก็สิได้ไปอำเภอบ้านผือ
ไปไปไปขึ้นรถ
ไปปลูกมัน
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กินข้าวซุมกันนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วย กินส้มตำเนาะค่ะเนาะ พี่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเลย เพื่อความสะดวก <laughs> ไม่ได้กินข้าวอยู่บ้านอ้าย เพราะว่าอ่าพี่ชายไม่สบายเนาะ พี่สะใภ้ก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ด นำบ่บ่อยากให้ยากนำก็เลยพาเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนะคะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละ เฮ้ยพอดีเห็นข้างภู ก็เลยถ่ายมาฝากนำค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บกระท้อนกันนะคะ อันในสวนนี่แหละ ของเอ่อญาติพี่สะใภ้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิพาไปเอาบักต้อง
ปิดปิดพี่นางว่าจะเพิ่งปิดถ่าอาก่อนเถอะ
<laughs>
หมากต้อง หมากต้องหมากต้องใหญ่บ่นี่
ต้องใหญ่อันนี้ ต้องน้อยมันเป็นตาแสบมันเป็นตาบ่สม
หมากต้องน้อยเป็นตาในหลายเด้เป็นตาในเห็น
บ่มันเป็นตาบ่สม
เออ มันตกยากอยู่เด้นางเอ้ย
ยังบ่แก่ยังบ่สุกเบิดเลยค่ะ บางลูกก็ยังเขียวๆอยู่นะคะ
ให้คอยกินบ่นี่
เราก็เลือกเอาลูกสีเหลืองๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
จากอะไรนะ
สิเอาให้มันเบิดต้นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้โห
ฝนเพราะอะไรล่ะ
บักต้อง
กระท้อน
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจบทริปกันมาเยี่ยมอ้ายเนาะในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะกำลังมาเติมลมรถรถซาเล้งเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็แบ่งสรรปันส่วนของฝากกันค่ะ เอากระท้อนไปกินส้ม คนละเล็กคนละน้อยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นอ้ายก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วนะคะ นี่มีโอกาสก็สิกลับไปเยี่ยมเพิ่นอีกอยู่ค่ะ เพราะว่า อยู่ที่เมืองไทยอีกนานอยู่นะคะกว่าจะกลับบ้าน ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงพักผ่อนอยู่เนาะค่ะเนาะ slow life ที่ไทยแลนด์นะคะ ชีวิตก็มีความสุขค่ะ <laughs> ได้อยู่กับญาติพี่น้องนะคะ นี่ทำกระท้อนแช่อิ่มเอาไว้นะคะ แล้วก็จะกินส้มแซ่บๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ ชีวิตในเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ค่ะ อาหารการกินเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ